まどろむ視界の中
震えるメロディー、途切れるエクスタシー、今敗者か勝者か。
空っぽに敷き詰められた。
空白が咲き乱れ、
最果てに生まれた答え。
僕のせいで君は泣いて、君のおかげで僕がいる、君だっている。
目で聞け、心で歌え、
その耳を閉ざさないで、離れないで、離さないで、
一人にしないで、これ以上止めない
どうして
繰り返す、誰も血を流さないで、
守れないよ、守りたいよ、
白黒つけようさ、始めよう。
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยครับผมอยู่ผมฮิโรชิอีกเช่นเคยนะ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกมของ Seven's Code อีกเช่นเคยนะ ก็ตามชื่อคลิปเลยเราจะมาเดี๋ยวที่ Chapter 12 Chapter สุดท้ายแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ข่าวพิเศษที่จะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเกมนี้นะฮะ ก็อย่าให้เสียเวลานะ เริ่มกันเลยดีกว่า Chapter ที่ 12 Seven's Code มีทั้งสิ้น 12 ด่าน Story 5 ด่าน Battle 7ด่านเองนะ ส่วนเนื้อหาขอยังไม่พูดถึงแล้วกัน ตัวละครใหม่หนึ่งตัวละครนั่นคือออโรรานั่นเอง ซึ่ง skill ของเธอเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันเพราะ skill ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ สำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้ เรามาฟังเสียงของเธอสักนิดหนึ่ง
私はアウロラ。あなたと話してみたかった。私はアウロラ。あなたと話してみたかった。
แล้วก็มีเพลงใหม่เพิ่มเข้ามา 3 เพลงด้วยกัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะ ผมซื้อไปหมดแล้ว 1 ใน 3 เป็นเพลงแจกจาก Chapter 12 นะ เมื่อเล่นจบจะได้รับเพลงนั้นไปแบบฟรีๆ แล้วก็สิ่งที่ผมจะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเกมนี้นะฮะ ไม่ใช่ intro ที่เห็นตอนต้นคลิปนะ มันก็คือเกม Spin-off ของ Seven's Code หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นตัว Spin-off แต่เป็นเกมหรือยังไงผมไม่รู้ ผมแค่ได้เห็นว่ามันมีตัว Spin-off ออกมาแล้ว ซึ่งตัว Spin-off เนี่ยจะออกมาให้เราได้เห็นตัวเต็มเนี่ยวันที่ 21 เดือนตุลาคมนั่นเองนะฮะ ซึ่งใครที่อยากดูเนี่ย ผมจะยังจะดูแบบตัวเต็มนะฮะ ผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์ของ Seven's Code Zero แล้วก็ Twitter เอาไว้นะฮะ ส่วนคลิปคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นระหว่างที่ผมพูดเนี่ยแหละ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือรู้สึกดีนะที่ได้ติดตามเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆจนเนื้อเรื่องมันจบเนี่ย ผมติดตามมาตั้งยาวนาน ตั้งแต่ได้ข่าวว่ามีเกมนี้มันเปิดตัวเต็มออกมาแล้ว ผมก็ติดตามเกมนี้มายาวๆ ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นจนมาเปิด global ทั่วโลก ไม่รู้จะพูดยังไง คือฟินมากอะโอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจกันด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนชาวบ้านเขานะ แล้วก็อาจจะมีสบายบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ